จะมีสตาร์ทอัพในวงการต่างๆในวงการนี้มีสตาร์ทอัพที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
กฟผสนใจจะไปชวนเข้ามาร่วมหรือเราจะทำเองหรือว่าเราสนับสนุนเกิดไหม
ก็มีทั้งหมดนะครับนะครับมีทั้งหมด
อืม
ซึ่งหันกลับมาที่คุณสุทธิชัยถามเมื่อกี้นี้ อี วี นะครับอ่าเราเมื่อกี้นี้
อี วี
อี วี นะครับเราจะไปเรื่องของรถไฟฟ้า
อืม
เอ่อเราเห็นว่ามันมีทิศทางมาอย่างนี้ สิ่งที่เราจะทำก็คืออ่ะเราจะลองเข้าไปศึกษาเรียนรู้
อืม
เราบอกเราจะแปลงรถยนต์ธรรมดา
ครับ
ให้มันกลายเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
ก็เลือกรถยนต์ ที่เป็นรถยนต์ยอดนิยม
ครับ
นะครับสองรุ่นในตลาด
อ่าอ่า
เอามาแปลง
ครับ
การที่เวลาเอามาแปลงก็ต้องไปมี partner มีพันธมิตรนะครับจะเป็นสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัย
อ่าอันนี้ก็ต้องหา พระ ครับ
สวทช
อืมอืมอืม
ใครต่อใคร แปลงแบบชนิดที่เรียกว่า ให้มันมี ประสิทธิภาพและคุณภาพเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าเดิมทีเดียวเขาเคยเกาะถนน
อืม ครับ
ซี จี ศูนย์ถ่วงเขาอยู่แบบนี้
อืมอืม
พอแปลงเสร็จแล้วกลายเป็นรถลอยไม่เกาะถนนเลยไม่ได้นะครับเขาต้องต้องได้ด้วยนะครับอย่างนี้
ไม่ได้ ใช่ ครับ
แล้วก็เป็นรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเราก็เป็นเรื่องของการศึกษา
อืม อืม
แล้วก็เป็นการ innovate power solution
ครับใช่
ใช่ไหมครับว่าอ้าว
อันนี้เป็น solutions นะ
ถึงวันหนึ่งเป็น solution อันหนึ่งที่คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้
อืมอืม
นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถที่เป็น popular ที่มีคนใช้อยู่จำนวนมาก
ครับ อืม
การที่จะเลือกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
ครับ
ก็เมื่อมีเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
ถูกต้อง
นะครับเงื่อนไข
ถูกต้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ราคาค่าน้ำมันมันแพงมากขึ้น
ใช่
ราคาค่าแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถนั้นราคาถูกลง
ครับ ครับ อืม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 
นะครับอะไรพวกนี้เป็นปัจจัย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำรอไว้นะครับแล้วก็มีการโคกับคนที่จะสามารถที่จะเป็น เอส เอ็ม อี
อ่า
งานนี้ทำแล้วสามารถที่จะบอกว่าใครจะมาเป็น เอส เอ็ม อี
อืม
แล้วสามารถจะติดตรารับรองว่าเป็นรถไฟฟ้ากฟผเบอร์ห้าก็ต้องมีการทดสอบกัน
ครับ เออครับ
นะครับ แล้วก็รับไปดำเนินการ
ครับอืม
ถ้าเผื่อใครสนใจที่จะไปแปลงรถของตัวเองให้กลายเป็นรถไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะไป
อืมอืม อืม อืม
ดำเนินการได้
อืม
พวกนี้เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อม
อืม
เอ่อปัจจุบันนี้ยังไม่มีความคุ้มค่า
อย่าง
ในทางเศรษฐกิจ เพราะว่าราคาแบตเตอรี่ยังราคาแพงอยู่
ครับอืม
นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาแบตเตอรี่ ถูกลงมา ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ
ครับ
กิโลวัตต์อาวเนี่ย สิ่งที่ทำเป็น power solution ตัวนี้จะคุ้มค่าขึ้นมาทันที
แต่แน่นอนเราก็ต้องทดลองตลอดเวลา
รอเวลาใช่ครับ
แล้วก็ต้องมอนิเตอร์ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะปัจจัยบางอย่าง
ครับ ใช่ครับ
ระหว่างนี้เป็นอย่างนี้มันอาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้
ถูกครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
ออนอกจากเรื่องนี้แล้วเราก็จะมีการทำเรือไฟฟ้า
เรือไฟฟ้า
นะครับเรือไฟฟ้าเราก็ทดลองเรือไฟฟ้าสองลำนะครับ
อืมอืม
ก็ อาจจะเป็นแนวทางที่จะเป็น คล้ายๆกับเป็น showcase
ครับ
นะครับว่า เวลาเราพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยพอมาใช้บนถนนรถมันติด
อืม อืม
แบตเตอรี่เนี่ยบอกว่าเออรถคันนี้วิ่งได้สี่ร้อยกิโลพอถึงเวลาติดอยู่ในกรุงเทพมหานครอาจจะเหลือแค่ร้อยกิโลสองร้อยกิโล
<laughs> ใช่ ใช่
นะครับแต่ถ้าเผื่อเป็นเรือแล้วเอามาใช้ขนส่งสินค้า
ครับ ครับ
อาจจะ มีความเป็นไปได้มากกว่า
อืมอืม
นะครับก็ลองดูว่ามันเป็นเรือไฟฟ้าแล้วจะเป็นเรือรับส่งพนักงานเราก็เลยลองทำเป็นเรือไฟฟ้าขึ้นมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะได้เห็นภาพว่าอ่าแล้วเป็นอย่างไรนะครับมันจะมีโอกาสที่จะนำพลังงานไฟฟ้าไปใช้ประโยชน์นะครับ
อืม
มากขึ้นได้อย่างไรพวกนี้ก็เป็น Innovate Power Solution เหมือนกัน
อืม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เออครับ
นะครับเราก็ เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้ามาบ้างพอสมควร
อืมอืม
เราก็เซตมาตรฐาน
อืมอืม
แล้วเราก็เชิญคนที่ประกอบมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยนำเข้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาจากเมืองนอกนะครับมาชวนคุยสนใจไหม
ครับ อืมอืม
แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้มาสิบสามบริษัท
อ่า
ครับที่สนใจแล้วก็มาติดถ้าเผื่อเอามอเตอร์ไซค์เข้ามา
ครับ
ทดสอบแล้วได้ตามมาตรฐานเราก็จะกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเบอร์ห้า
อืมอืม
แล้วเราก็มีวิธีการอันนึงที่เราจะโปรโมท
ครับ
นะครับเราก็บอกว่า อ่ะ
อืม
ทุกวันนี้เราประสบปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
นโยบายของภาครัฐ
อืม
ซึ่งก็คือเอ่อ กระทรวงพลังงานเองก็เห็นว่าเออแล้ว กระทรวงพลังงานจะช่วยเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพได้อย่างไร
ครับอืมอืม
นะครับ งั้นเราก็เลยมีโครงการที่จะลองทำวิจัย
อืม
นะครับอันหนึ่ง ครับ เอ่อก็พยายามที่จะคิดเป็น Innovate Power Solution อีกเช่นกัน
ครับ
สร้างนวัตกรรมขึ้นมา
ครับ
ก็คือทำวิจัยว่าอ่า ถ้าเผื่อวินมอเตอร์ไซค์หน้าไฟฟ้าที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์บางกรวย
อ่าฮะ
เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย
เออ
มันจะ work ไหม
เออ
แล้วถ้าเผื่อจะเออ เอาก่อนปีนี้เราก็เอาง่ายๆปีนี้เราเป็นปีที่อายุครบห้าสิบเราก็เอาห้าสิบเอ็ดคัน
อืม <laughs> ครับ
นะครับไปลองดูมีคนมาขับคัดเลือกคนที่ต้องมาขับก็ co กันกับทุกอย่างต้องมี partner ecosystem นะครับ
เออใช่ใช่ใช่
ก็ co กันกับทางตำรวจบางกรวย co กับเทศบาลบางกรวย
อืมอืม
co กับ ทางจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็อาจจะมาช่วยดูแล
ครับ
คัดเลือกคนมานะครับถ้าขี่รถ
อืม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากฟผ.มีตรา เอ็น จี ติดอยู่แล้วขับผ่าไฟแดงขึ้นฟุตบาทผิดกฎหมายอย่างนี้ก็คงไม่ได้นะครับก็ต้องคัดเลือกกันนิดนึง
เออเออ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีเอ่อ
นะครับ
good governance ด้วยนะเออ
ใช่นะครับงั้นก็ก็ก็คนมาขับก็ต้อง มีหน้าที่ในการกรอกข้อมูลทำวิจัยอะไรต่างๆนะครับคนนั่งก็อาจจะไปสัมภกสัมภาษณ์เป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับอืม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เหมาะที่จะมาทำเป็นวินมอเตอร์ไซค์
อืม
ควรที่จะต้องเป็นอย่างไร
อืม
แบตเตอรี่ควรจะใหญ่เล็กสักแค่ไหน
อืม
สมรรถภาพของมันควรจะเป็นอย่างไร การที่จะชาร์จแบตเตอรี่เวลาที่ไฟมันหมดจะเป็นยังไง
ครับ
ชีวิตประจำวันของการที่เป็นคนที่มีอาชีพในการทำขับมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม อืม ครับ
เขาจะต้องใช้มันตั้งแต่ตีห้าจนกระทั่งถึงสักสามโมงเช้า
อ่าข้อมูลเหล่านี้เราต้องเอามัน
ข้อมูลพวกนี้ แล้วถ้าเผื่อมันเกิดใช้ไม่
อืม
ไม่ทันไม่หมด มันยังไม่ถึงสามโมงเช้าเลยมันแบตหมด
ครับ ครับ
มันควรจะเป็นแบตขนาดใหญ่สักแค่ไหน หรือมันควรจะต้องเติม Quick Charge แบบไหน
อืม
หรือควรจะ
อืม
replace ตัวแบตเตอรี่เลย
อืม อืม
พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นโจทย์วิจัยหมด เพื่อที่จะให้ได้ solution
solution ใช่
นะครับเพราะงั้นต้องให้ได้ power solution ที่มัน
ฉะนั้นส่วน
fit for